โทษทีพี่ น็อกเพื่อน ลงด้านบนเลยนะพี่
อ้าว โอเคจัดไป ด้านบนนะ บนหอระฆังนะ
โอเคพี่อย่าไปติดอยู่ ตรงข้างบนล่ะ
เออ เอาตรงนี้เลย
น็อกตัวหนึ่ง
รอปาดรอปาด
มั่วไปหมดเลยเสียง
รอปาดรอปาดรอปาด มาแล้ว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  บันไดบันไดบันได
รอเลยรอเลย
บันไดบันไดบันได
Marked a location.
มีตัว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 
เอาเบอร์สี่หลุดเหรอ
ตรงบันไดมีตัวนะ เออเออซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาด้วย บันไดมีฝั่งเดียววะหรือฝั่งสองสองฝั่งวะ
สองฝั่งสองฝั่งพี่
หายแล้ว ต้องมีคนดักฝั่งนู้น
ผมดูให้ดูให้
แต่ฝั่งนี้ดักอยู่ มีไหมมีไหม
ไว้ระวัง
เออโดน <laughs> เฮ้ยมันปีนมาแล้วปีนมาแล้ว
ระวัง
เอ้ย เลือดไป
<laughs> ระวังไฟระวังไฟระวังไฟ
ไปไป ไปไปไป
ไฟผมระวังระวังพี่ไปชุบไปชุบเบอร์สามก่อนพี่ไปชุบเบอร์สามก่อน
ไปไป
ไปชุบเบอร์สามก่อนพี่
มือสามมาไหน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ฝั่งนู้นทำไมจะชุบไม่ได้นะ
ต้องเอาต้องเอาต้องเอา อ่าโอเค
ดูดูให้ด้วยดูซ้ายให้ด้วย
มองได้มอง
ซ้ายขึ้นมาแล้ว อืม
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
Marked a location.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
Thank you.
ย
โทษทีพี่
อืม เลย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  เดี๋ยว อยากอยู่มั้งเหรอ
มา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  โอ้ผมมัวแต่ชุบเบอร์สามอยู่เมื่อกี้โทษทีโทษที
ขันเขี้ยวเหรอวะ อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจังหวะมันกระชั้นชิดมันเล่นไม่ได้หรอกมันต้อง ต้องเสียหลักคนหนึ่งอะ ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอนี่นะ
โอเคพี่ ตัวเดียวเพื่อน บ้านนี้เพื่อน
Watch out!
ไม่มีบอทมาให้ยิงเลย
สามวิ บึ้ม บึ้ม Nope. สวย โอ้ยเฮ้ยไฟ
โอ้ฟาร์มบ้านนี้ก็ฟู
ทำก็ฟูเป็นคนดูเฉยเลยฮะ มันยิงคนได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
ได้ได้
โกงจัดเลย
แต่ต้องใช้ ยู เอ็ม พี นะยิง
นี่ก็ยิงได้พี่ ปืนนี้ก็ยิงได้
ล่ะ
เออ แต่มันรู้สึกช้าๆยังไงไม่รู้อะ ไม่ได้วะ เอ๊ะ ทำไมดีดนี่วะ
ยิงอ่ะ
น็อกตัวหนึ่ง โอ้โห บอทบอทบอท หืม มาไหนเพื่อนเบอร์สาม หน้าผมเลยเพื่อน เพื่อนแตะก่อนดิ แตะก่อนได้ไหม เนี่ยข้างหน้าผมเลย
Watch out!
น่าจะปั๊มยาอยู่อ่ะ เอ้า ถ้าไม่ไหวเพื่อนปล่อยนะ โอ้โห ไม่ทันแล้ววะ
Help!
อืม โทษทีเพื่อน ไปลงมาใหม่ น่าจะทันอยู่แหละ ทันทันทัน
อืม ดีนะมาช่วยทันเมื่อกี้
จำมายัง เออสวย
มาแล้วมาช่วยมาช่วยเพื่อนเบอร์สามทันอยู่ ดีนะมาช่วยเบอร์สามทันอยู่เมื่อกี้
โอเคโอเค
Thank you.
ขอกล่องขึ้นหน่อยดิ
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
นี่รถจอดแปลกๆว่ะตอน
มันหนีไปแล้วเหรอ
ไม่เห็นนะ
น่าจะหนีไปแล้วมั้ง ยิงเพื่อนเบอร์สามน้องเมื่อกี้หนีไปแล้ว
ไม่หนีไม่หนี นู่นนู่นนู่นอ้อมขึ้นไปนู่น แล้ว
Watch out! Marked a location.
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
Marked a location.
ไปดึงเพื่อนเปล่ามันจะไปดึงเพื่อนเปล่า
สองตัวสองตัว หลังหินนี่ตัวหนึ่ง
Watch out!
น็อกเพื่อน ตายตายหมด
เน่าตายปล่อยมันเน่าตาย ปล่อยมันเน่าตายวงเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เราจะเน่าด้วยเราก็จะเน่าตายด้วย
รีบเข้ามารีบเข้ามา
เราแค่เน่าตายวงเลย เหลือหกตัวเหลือหกตัว
เงียบเลยนะพี่
เงียบกริบเลย
นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นั่นไงนั่นไงอยู่ฝั่งโน้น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 นอกนอกมิดนอกมิด
ต้องเฮ้ย
ครับมิดครับ เหลือตีหนึ่งเหลือตีหนึ่งตีแปดตีแปด
หน้าหน้าผม
ไอ้ตีสี่ตีสี่
Marked a location.
หามึงเลย
อะไรล่ะ
สวย
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
โอเคเพื่อน เข้าไปหาเบอร์สามละ ตัดฟ้าปะ
Marked a location.
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
บึ้ม
ขวาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ดัดฟ้าตัวหนึ่งนะพี่
Watch out!
แตก เอา เจ็บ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 
แตกหนึ่ง เลยสอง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 
บนบนบ้าน
Watch out!
น่าจะชั้นสองนะ ชั้นสองชั้นสอง สวย
สวย เอ้ย อี
We are number one. We're the best.
กินไก่ครับ
ง่วงเกินแล้ว ได้แค่คิวเดียวเองเหรอ
เป็นไปหัวหน้า <laughs> คิวเดียวก็กินไก่ได้
โอ้โหได้คิวเดียวเอง
ไม่จำเป็นต้องยิงเยอะ <laughs>
เราอะเราอาศัยยิงช่วย
เออ
พอ